วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงงานรายวิชานาฏศิลป์ เรื่องการประดิษฐ์ชุดประกอบการแสดงระบำกินรีร่อน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษา และประดิษฐ์ชุดประกอบการแสดงระบำกินรีร่อน อีกทั้งยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการประดิษฐ์ชุดประกอบการแสดง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้รู้หลักและกระบวนการสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายประกอบการแสดง ชุดกินรีร่อน 2. เพื่อให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของการสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายประกอบการแสดง 3. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และนำความรู้ที่ได้นำไปเผยแพร่ต่อบุคคลอื่นที่ต้องการศึกษาหาความรู้ และให้คงอยู่สืบไป 4. เพื่อสร้างสรรค์การประดิษฐ์ชุดประกอบการแสดง ที่มาของชุดเครื่องแต่งกายประกอบการแสดงระบำกินรีร่อน ระบำกินรีร่อน เป็นการแสดงที่อยู่ในละครเรื่องพระสุทนมโนรา เป็นชุดการแสดงที่กองการสังคีต กรมศิลปากร ปัจจุบันคือสถาบันนาฏดุริยางคศิลป์ ได้สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อนำไปเผยแพร่ในต่างประเทศ โดยท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงศ์เสนี ผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทย กรมศิลปากรและศิลปินแห่งชาติ ตัดตอนปรับปรุงท่ามาจากการแสดงละครเรื่องพระสุทนมโนรา ตอนนางกินรีเล่นน้ำที่สระโบกขรณี วัสดุอุปกรณ์ เข็มก้นทองเบอร์ 12 เข็มเย็บผ้าเบอร์ 9 ด้ายเย็บผ้าสีเขียว ด้ายเย็บผ้าสีขาว ด้ายเย็บผ้าสีแดง ด้ายเย็บผ้าสีส้ม กาวแป้งเปียก 15 กระปุก ด้ายเย็บผ้าใหญ่สีขาว เลื่อมดิสโก้สีเงินขนาด 6 มิลลิเมตร พลอยรุ้ง 15 เม็ด ปากกา กรรไกรตัดผ้า กรรไกรก้ามปู ด้ายกิมเจงสีเงิน เข็มหมุด กรรไกร ผ้าตาดสีทอง ผ้าดิบ ผ้าต่วนสีส้ม ผ้าต่วนสีเขียว ขาตั้งสะดึง 2 คู่ สะดึงใหญ่ 2 สะดึง ไม้ขัด 4 ท่อน ขั้นตอนการเตรียม 1. เตรียมผ้าดิบ 1 ผืน ขนาดกว้าง 75 เซนติเมตร ยาว 2 เมตร เย็บเป็นช่องทั้งสองฝั่ง ขนาด 7 เซนติเมตร และนำเหล็กมาสอดเข้ากับช่องผ้าที่เย็บไว้ 2. ใช้มีดปลายแหลมเจาะรูผ้า 10 รู และนำเศษผ้าดิบมาขึงสะดึงให้ตึง 3. ใช้เข็มใหญ่ก้นทองเบอร์ 12 ร้อยด้ายเย็บผ้าใหญ่สีขาว แล้วเย็บเป็นฟันปลาทั้งสองด้านให้ตึง 4. นำผ้าต่วนสีส้มมาเย็บด้นถอยหลังบนผ้าดิบทั้งสี่ด้านให้ตึง จากนั้นเย็บเก็บชายผ้าที่เกินออกมา ขั้นตอนการลงมือดำเนินงาน 1. วาดลวดลายลงบนผ้าต่วนสีส้ม 2. นำผ้าต่วนสีเขียวมาขลิบตามลายของกองคอ ปีก รัดสะเอว และขลิบผ้าตาดสีทองเพิ่มในส่วนของปีก 3. ใช้เข็มก้นทองเบอร์ 12 ร้อยด้ายกิมเจง และใช้เลื่อมดิสโก้สีเงินเดินเส้นตามลาย 4. ถมลายด้วยเลื่อมดิสโก้สีเงิน ตัดเลื่อมให้พอดีกับลาย จากนั้นจึงปักลงผ้า 5. ถมลายหางด้วยวิธีการปักแบบเกล็ดปลา 6. ตรวจดูความเรียบร้อยของใต้สะดึง 7. ทากาวแป้งเปียกตามลายที่ปัก โดยเลยออกมาประมาณ 1 นิ้ว และตากให้แห้ง จากนั้นแกะผ้าออกจากไม้ขัด เพื่อนำไปประกอบเป็นเครื่องแต่งกายประกอบการแสดงระบำกินรีร่อน จากการดำเนินโครงงานเรื่องการประดิษฐ์ชุดประกอบการแสดงระบำกินรีร่อน ได้ศึกษารู้หลักและกระบวนการประดิษฐ์ชุดประกอบการแสดง และนำมาประกอบการแสดงได้จริง โดยการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อนำความรู้ที่ได้นำไปเผยแพร่ต่อบุคคลอื่นที่ต้องการศึกษาหาความรู้ให้คงอยู่สืบไป การดำเนินโครงงานจนบรรลุวัตถุประสงค์ ทำให้เกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ เป็นสื่อการเรียนรู้ที่มีประโยชน์และสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดได้